คุณเป็นคนเดียวที่จะถอนคำสาปได้ ฉันจะยอมทำตามความต้องการของคุณทุกอย่าง ถ้าคุณยอมไปร่วมพิธีถอนคำสาป
แกแน่ใจหรือเปล่า ว่าแกจะถอนคำสาปได้อะ
ฉันไม่แน่ใจเลยอะเป้ ฉันถอยไม่ได้แล้ว ตอนนี้ ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับ
ไอ
ไม่เป็นไรเป้ เขาไม่ทำลายฉันหรอก
คุณอยากให้ผมไปร่วมพิธีถอนคำสาปมากใช่ไหม
ใช่ค่ะ คุณเป็นคนเดียวที่จะถอนคำสาปได้ พังคี อโหสิกรรมให้กับพวกเขาเถอะนะ พวกเขาได้รับโทษทันจนสะสมแล้ว
แล้วมีใครสักคนไหมที่คิดถึงหัวใจของผม ผมมีชีวิตอยู่ มานับพันปี โดยที่ปราศจากคนที่ผมรัก แต่พอที่เจอกัน คุณกลับไม่เหลือความรักให้ผมเลย
ฉันขอโทษนะ ฉันขอโทษจริงๆ
กรรมใดนอนนำพาให้สตาเฮาผูกพันแต่บ่มีบุญมาหนุนนำฝันพอแต่พอกันก็มีอันเป็นไป เป็นบ่วงหักห่วงหา
เดี๋ยวก่อน
วาสนา มาสร้างห่าง ดังถึกสาบไว้แต่พบศาสตร์ใด
ฉันจะยอมทำตามความต้องการของคุณทุกอย่าง
ให้เจ็บหลายให้พลาดพรากกัน บุญพลาฝากฟ้า
ถ้าคุณยอมไปร่วมพิธีถอนคำสาป
วอนสวรรค์ให้เฮานั้นพอกันไหมแลกด้วยลมหายใจที่มีก็ได้ขอแต่ให้เฮา ได้เห็นกัน ในศาสตร์
แน่ใจนะ
ยังท่าอยู่เด้อบ่ว่าสิเป็นชาติใด
แน่ใจค่ะ
ชาตินี้สิขอสดใสเวรกรรมแต่การเก่า สิท่าจนว่า ฟ้าเพิ่นเห็นใจเปิดปองให้สองเฮา พบหน้าได้พบพ่อเจ้าให้จำกันได้เด้อ ให้จำกันได้แน่เด้อ ยังท่าอยู่เด้อบ่ว่าสิเป็นชาติใด ชาตินี้สิขอสดใสเวรกรรมแต่การเก่า สิท่าจนว่า ฟ้าเพิ่นเห็นใจเปิดปองให้สองเฮา พบหน้าได้พบ